นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ขอความนอบน้อมของข้าพเจ้าจงมีแด่ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์นั้นด้วยเสียงกล้าว ขอโอกาสท่านโย คาวจรและโยคีวจร และท่าน ผู้ประสานพิธีกร เจ้าหน้าที่ ของสำนัก ยุวพุทธ ก็นั่งตามสบายนะ ปกตินั่งไม่ต้องไปเกร็งให้เป็นปกติ ฟังก็กำหนดไป การปฏิบัติธรรมของเราก็ย่างเข้ามา ตามที่ วิทยากรหรือผู้ประสานได้ประกาศไปแล้ว ร่วงเลยเข้ามาเท่าไหร่ห้าวัน ตั้งแต่ว่าเริ่มต้นที่ห้า มาเป็นลำดับ ในการปฏิบัติธรรมของ โยคาและโยคีวจรผู้ปฏิบัติธรรมอยู่ ในแนวสติปัฏฐานสี่นี้ โครงการของท่านพระอาจารย์สว่าง ก็จะเน้น ในการปฏิบัติเนี่ยให้โยคีทุกท่าน ให้อยู่ในอิริยาบถใหญ่บทย่อย ให้เป็นลำดับ ฉะนั้นเวลาร่วงมา เป็นลำดับลำดับ การโครงการเราก็มีการปิด ช่วงหนึ่งช่วงหนึ่งแต่ละโครงการมีกำหนด แต่การปฏิบัติธรรมของเราก็ต้อง เร่งรีบกำหนดฝวนฝาย ใช้ความเพียรอุตสาหะศรัทธา ประสาทะ มีความเพียรพยายามกำหนด ในอิริยาบถใหญ่ย่อย กับอารมณ์ธรรมที่ โยคีทั้งหลายได้ปรากฏ กระทบรับรู้ จะเป็นเวทนาก็ดี จิตรับรู้อารมณ์ก็ดีก็ทำหน้าที่กำหนดให้เป็นลำดับไป อย่าได้ปล่อยวางอย่าได้อยู่นิ่งเฉย ให้มีสติระลึกรู้บริกรรมกำหนดให้มากขึ้นมากขึ้น เราก็จะเป็นปัจจุบันมากขึ้น กับอารมณ์ที่เป็นหลักหรือ ที่เป็นอารมณ์รองของท่าน ที่กำหนดอยู่ แต่ละท่านละท่าน เมื่อมันเกิดความเบื่อหน่ายก็ อย่าไปท้อถอย กำหนดไป ค่อยๆแก้ไขไปเดี๋ยว ธรรมทั้งหลายก็คงจะไม่ตั้ง อกุศลธรรมทั้งหลายคงจะไม่ตั้งอยู่นานก็ มีเกิดแล้วก็มีดับ มีเกิดแล้วก็มีดับ เป็นลำดับไป เนี่ยแต่ละโครงการโครงการ ท่านที่เคยเข้า ปฏิบัติมาหลายๆโครงการ ในแนว การกำหนดมันก็อาจจะ ปลีกย่อยเปลี่ยนแปลงไปบ้างบางอย่าง แต่ก็ เข้าใจตามนี้ไว้ว่า แต่ละวิธีหรือแนวของการปฏิบัติ ก็ต้องไปสู่ที่สุดคือ ขั้นสูงสุดของมรรคผลเป็นลำดับขึ้นไป แต่พิธีหรือแนวที่ โยคาหรือโยคีผู้ปฏิบัติจะกำหนดก็ ให้เป็นไปตามแนวของโครงการ การปฏิบัติก็จะได้ไม่ขัดข้อง ก็จะได้ปรับ เข้าสู่รู้ แนวปฏิบัติของโครงการได้ดีขึ้น เนี่ยการปฏิบัติเราก็ใช้สติปัฏฐานสี่ ใช้กายยาวาหนาคืบกว้างศอกเนี่ย ในรูปนามขันธ์ห้าของเราที่ปรากฏอยู่ ไม่ต้องไปนำ สิ่งที่มา เป็น จุดยึดก็มีแต่กำหนดที่รูปของเรานี่เอง เป็นฐานเป็นการกำหนดฉะนั้นการปฏิบัติในแนวสติปัฏฐานสี่นี้ ถ้าเรามีศรัทธามีความเพียรเข้าไปกำหนดเนี่ย มันก็จะเริ่มทันปัจจุบันอารมณ์ขึ้นเรื่อยๆถ้าเรายังปล่อยวาง ไม่ได้กำหนด ทั้งอิริยาบถใหญ่บทย่อยอารมณ์ธรรมเนี่ย มันก็จะเสียเวลาไปเปล่าๆฉะนั้นการปฏิบัติธรรมนี้ โยคี ก็จงใช้ความเพียรให้เยอะๆเมื่อไม่อารมณ์ จะเป็นง่วงก็ดีเวทนาก็ดีหรือ ฟุ้งซ่านรำคาญใจ ท่านก็มีหน้าที่กำหนดตามที่เป็นจริงนั้น แล้วก็เรื่องของการปฏิบัติเนี่ยของแนวสติปัฏฐานสี่ มันมีแนวที่เป็นอารมณ์เป็นหลักของฐาน ในอิริยาบถ ที่เราจะต้องไปอยู่เป็นหลักเขาจะมีอยู่ประจำที่เรากำหนดขึ้นมาให้อยู่ตรงนี้อย่างอิริยาบถเรานั่งเนี่ย รูปนั่งเนี่ยเราก็มีพอง ท้องพองยุบ ที่ท้องนั่น อาการพองยุบอยู่ที่ท้องเป็นหลักที่เราจะต้องนั่งกำหนด เป็นลำดับไป ระหว่างกำหนดอยู่ถ้ามีสภาวะอารมณ์ธรรมอะไรแทรกซ้อนเข้ามา ท่านชัดเจน ก็หยุดการกำหนดพองยุบไปกำหนดอารมณ์ที่ ซ้อนชัดเจนเข้ามา กำหนดเป็นลำดับไป จะหายไม่หาย ท่านก็ พิจารณาปรับเปลี่ยนตรงนั้นถ้ามันนานเกินไปก็เปลี่ยน กลับมาดู พองยุบใหม่กำหนดพองยุบใหม่ หรือ มีอารมณ์ธรรมที่เคยปฏิบัติเก่าๆมาแทรกซ้อนท่านยังแก้ไม่หายก็ลองปรับเปลี่ยนดู ดูตรงที่ปรากฏอารมณ์ธรรมปรากฏของเก่าอารมณ์ธรรมเก่าๆที่ปรากฏเกิดขึ้นในแนวอื่น มาแทรกซ้อน มีอารมณ์น้อมน้าวไปท่านก็กำหนดอารมณ์นั้นก่อนแล้วก็กลับมาดูอย่าเพิ่งดูพองยุบ ให้ดูรูปนั่งหนอถูกหนอแทนเป็นลำดับไป ก่อนที่จะไปดูพองยุบกำหนดพองยุบ ถ้าเรารีบไป ดูพองยุบมันอาจจะไม่ทันไม่เห็นพองยุบทัน เนี่ยการปฏิบัติต้องค่อยๆเป็นไปปรับไปเรื่อยๆสงสัยก็ถาม แนวการปฏิบัติ แก้แล้วไม่หายก็ต้องมีอารมณ์อื่นทดแทนไปอีกเป็นลำดับ เอาตอนยืน โยคีก็กำหนดเป็นอารมณ์หลักที่รูปยืน รูปยืนเป็นหลัก ก่อนจะเดิน ก่อนจะกลับก่อนจะนั่งนี่มีรูปยืนให้กำหนดอยู่ อารมณ์ที่เป็นหลักอยู่ที่รูปยืน อ่าเนี่ยยืนนี้ ถ้า มันมีอารมณ์ไหลแทรกซ้อนของเหี้ยอารมณ์ที่กำหนดยืนอยู่นั้น เราก็หยุดซะมันชัดเจนเหมือนกับนั่งนั่นแหละอันเดียวกันเหมือนกับกำหนดพองยุบ ก็จะไปในแนวเดียวกันก็หยุดกำหนด อารมณ์ที่เป็นหลักไปกำหนดอารมณ์ที่ซ้อน อ่า